ดีจ้า
เฮ้ยนี่คุณเข้าไปในนี้ได้ไงเนี่ยนี่เป็นห้องน้ำผู้ชายนะไฟ
งำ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 อร่อยชะ
เอา อะไรเลยเนี่ยเฮ้ย แน่
Yes yes no no โอเค
ยังมีอีก มาเต็ม นะเยอะเลย
ทำไงดี
คราวนี้จัดเต็ม
กดดันหนักมากนะนะนะ
ยัง ไม่หยุดกันอีก
ทำได้เยอะ
หนักหน่วงมาก
สู้ๆนะจ๊ะ
ยังมีต่ออีกเหรอ
แอบมองแอบมอง
มองไม่ไม่เอา ร้องไห้หาพี่คุณเหรอเอ้ยก็ได้ก็ได้ผมช่วยอุดหนุนสติ๊กเกอร์ไลน์คุณก็ได้พวกคุณน่ะที่กำลังดูหน้าจออยู่น่ะตอนนี้มีสติ๊กเกอร์ไลน์น่ารักน่ารัก Gidpuri วางขายใน LINE Store แล้วนะราคาเบาๆแค่30 บาทเท่านั้นเองอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยล่ะแต่ตอนนี้น่ะมันเยอะเกินไปแล้วโอ้ยช่วยผมด้วย
มาแล้วมาแล้วสติ๊กเกอร์ไลน์ Gidpuri เปิดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store สามารถซื้อในราคาเพียงแค่30 บาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
รอแล้วเว้ย ต้องรีบไปก่อนที่ไอ้พวกนั้นจะกลับมาดีกว่า เฮ้ยนี่ยังเหลือคนอยู่ในห้องน้ำอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ไม่
ย ระ เน กา。